สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาจากพระสูตรหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ชื่อว่านันทโกวาทสูตร
ครับผม
เป็นคำสอนที่พระนันทกะเถระท่านแสดงธรรมแก่ภิกษุณีสงฆ์นะคะ แหล่งข้อมูลของเราก็แน่นอนมาจากพระไตรปิฎกเลย เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นธรรมสำคัญสำคัญ แล้วก็เอ่อวิธีการนำเสนอคำสอนของท่าน ซึ่งก็ดูจะมีอะไรพิเศษพิเศษอยู่นะคะเอาละค่ะ มาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย
ครับ เรื่องนี้จริงๆ แล้วมีเบื้องหลังนิดหน่อยครับ คือเริ่มจากพระนางมหาประชาบดีโคตมี ท่านพาภิกษุณีอีกประมาณ ห้าร้อย รูปไปทูลขอฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเอ่อพระองค์ท่านก็ทรงมอบหมายให้พระเถระรูปอื่นแสดงธรรมตามลำดับวาระไปนะครับ ซึ่งคราวนี้ก็เป็นวาระของพระนันทกะพอดี แต่ประเด็นคือตอนแรกเนี่ยท่านพระนันทกะดูเหมือนจะลังเลนิดหน่อยนะครับ แบบว่าไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่
อ้าวเหรอคะ
ครับ จนพระพุทธเจ้าต้องเหมือนกับเอ่อตรัสสั่งโดยตรง ท่านถึงยอมรับหน้าที่นี้ไป
โห แค่จุดเริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วนะคะ ทั้งเรื่องการมอบหมายแล้วก็ความลังเลของท่านพนันทกะด้วย
ใช่ครับ
แล้ววิธีการสอนของท่านล่ะคะ ได้ยินว่าเอ่อโดดเด่นมาก
ครับ วิธีการสอนของท่านนี่เอ่อเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เลย คือท่านใช้รูปแบบถามตอบโดยตรงกับภิกษุณีเลยนะครับ
ถามตอบ
ใช่ครับ ถามนำไปทีละประเด็นเกี่ยวกับธรรมชาติของสิ่งที่เราเรียกว่า อายตนะภายใน หก อย่าง คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจนะครับ ซึ่งก็คือช่องทางรับรู้ของเรานี่แหละ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อายตนะภายนอกอีก หก อย่างก็คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส แล้วก็ธรรมารมณ์ หรือสิ่งที่ใจรับรู้
แล้วก็เรื่องวิญญาณด้วยใช่ไหมคะ การรับรู้ที่เกิดขึ้น
ถูกต้องครับ รวมถึงวิญญาณ คือการรับรู้ที่มันเกิดขึ้นผ่านช่องทางต่างๆ เหล่านี้นี่แหละครับ
แล้วพอท่านถาม ภิกษุณีก็ตอบยืนยันความเข้าใจกลับมาแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ในแต่ละคำถามภิกษุณีก็ตอบยืนยันกลับมา เป็นการกระตุ้นให้คิดตามพิจารณาตามไปทีละขั้น ทีละตอนเลย
อ๋อ แล้วการถามตอบแบบนี้ท่านต้องการชี้ไปที่แก่นธรรมเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือ พระนันทกะท่านกำลังค่อยๆนำพาภิกษุณี ให้เห็นแจ้งในหลักธรรมสำคัญ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ หรือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็อนัตตา คือความไม่มีตัวตนแท้จริง
ของอะไรคะ ของอายตนะพวกนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ของอายตนะทั้งภายในภายนอก แล้วก็วิญญาณที่เกิดขึ้นจากการกระทบกันของสิ่งเหล่านั้น คือทั้งหมดเลยมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน การที่ให้เห็นความจริงข้อนี้ด้วยตัวเอง ผ่านการถามตอบเนี่ย มันจะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวเราของเราที่เรามักจะคิดว่ามันเที่ยงแท้ถาวรนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะบอกตรงๆ ก็ใช้วิธีให้คนพบด้วยตัวเอง แล้วก็ยังเสริมด้วยอุปมาที่แบบเห็นภาพชัดมากๆด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีอุปมาที่ชัดเจนมาก
ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจจริงๆ อุปมาแรกเรื่องประทีปน้ำมันใช่ไหมคะ
ครับผม ประทีปน้ำมัน
ท่านเปรียบว่าทั้งน้ำมัน ทั้งไส้ ทั้งเปลวไฟ มันก็ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ครับ
แล้วแสงสว่างที่มันเกิดจากของไม่เที่ยงเหล่านี้มันจะไปเที่ยงได้ยังไง อันนี้เปรียบกับอายตนะภายในกับเวทนาหรือความรู้สึกที่เกิดจากมัน
เป็นการเปรียบเทียบที่แยบขายมากครับ คือเชื่อมโยงเหตุที่ไม่เที่ยงไปสู่ผลที่ไม่เที่ยงเหมือนกัน มันทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย
แล้วก็มีเรื่องต้นไม้ใหญ่ด้วย
ครับ ต้นไม้ใหญ่ แม้จะมีแก่น แต่ส่วนอื่นๆ พวกรากลำต้น กิ่งใบอะไรพวกนี้ มันก็ไม่เที่ยงทั้งนั้น แล้วเงาที่ทอดออกมาจากต้นไม้ที่ไม่เที่ยงเนี่ย มันก็ย่อมไม่เที่ยงตามไปด้วย อันนี้ท่านเปรียบกับอายตนะภายนอก แล้วก็เวทนาที่เกิดจากการรับรู้สิ่งภายนอกอีกทีหนึ่ง
แล้วก็มีอุปมาสุดท้ายที่เอ่อคมมากเลยค่ะ เรื่องคนฆ่าโคที่ชำแหละโคเก่ง
อ๋อครับครับ อุปมาโค
ๆ ท่านเปรียบว่า เนื้อในคืออายตนะภายใน หนังคืออายตนะภายนอก แล้วก็มีเอ่อนันทิราคะหรือกิเลสความพอใจคั่นอยู่ตรงกลาง
ครับ
แล้วก็ใช้ปัญญาที่เหมือนมีดคมๆเนี่ยชำแหละแยกกายใจหรืออายตนะออกจากกิเลส พอแยกแล้วมันก็เอ่อกลับไปติดแน่นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ใช่เลยครับ เหมือนโคที่ชำแหละแล้วเอาหนังมาคลุมไว้ มันก็ไม่ใช่โคตัวเดิมอีกต่อไป เป็นอุปมาที่แสดงพลังของปัญญาได้ชัดเจนมาก แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ พระนันทกะท่านไม่ได้แค่ชี้ให้เห็นความจริง เรื่องไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนเท่านั้นนะ
ยังไงคะ
ท่านยังชี้ทางปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นด้วยครับ คือท่านกล่าวถึงโพชฌงค์เจ็ดนะครับ
อ๋อ โพชฌงค์เจ็ด สติ ธรรมวิจยะ
ใช่ครับ สติ ธรรมวิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ แล้วก็อุเบกขา ท่านบอกว่าธรรมะเหล่านี้แหละที่ควรเจริญให้บริบูรณ์ เพื่ออะไร ก็เพื่อนำไปสู่วิมุตติ คือความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวงนั่นเองครับ
โห ครบถ้วนเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าผลของการสอนครั้งแรกเนี่ย
ครับ มีประเด็นต่อ
ภิกษุณีทั้ง ห้าร้อย รูปก็พอใจนะคะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงทราบด้วยพระญาณว่าเอ่อความเข้าใจยังไม่เต็มร้อย เปรียบเหมือนพระจันทร์คืน สิบสี่ ค่ำที่ยังแหว่งแหว่งอยู่นิดหน่อย
ใช่ครับ ยังไม่บริบูรณ์เต็มที่
พระองค์ก็เลยรับสั่งให้พระนันทกะไปแสดงธรรมซ้ำอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ด้วยเนื้อหาเดิมเป๊ะๆอุปมาเดิมๆเลย
ครับผม และการสอนซ้ำครั้งที่สองนี้แหละครับ ที่เป็นจุดสำคัญมากๆ
สำคัญยังไงคะ
เพราะมันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบเลยครับ คือภิกษุณีทั้ง ห้าร้อย รูปเนี่ยได้บรรลุธรรม อย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบันกันทั้งหมดเลย
ทั้ง ห้าร้อย รูปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือเป็นผู้เข้าสู่กระแสพระนิพพาน ไม่ต้องกลับไปเกิดในอบายภูมิอีกแน่นอน พระพุทธเจ้าท่านก็เลยเปรียบเหมือน พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญสิบห้าค่ำที่มันเต็มดวงสว่างไสวบริบูรณ์แล้ว
โอ้โห น่าทึ่งมากเลยค่ะ
ครับ มันชี้ให้เห็นว่าเอ่อบางทีเนี่ยการฟังธรรมเรื่องเดิมซ้ำๆนี่แหละ เมื่ออินทรีย์หรือความพร้อมของเรามันแก่กล้ามากขึ้น มันก็สามารถนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งสมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้จริง
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ พอจะสรุปได้ไหมคะ สรุปได้ว่านันทโกวาทสูตรเนี่ยนำเสนอวิธีการสอนที่เอ่อเน้นให้ผู้ฟังพิจารณาเห็นความจริงเรื่องความไม่เที่ยง ทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ของประสบการณ์ผ่านประสาทสัมผัสทั้งหลายด้วยตัวเองเลย
ๆ ครับผม
ผ่านการถามตอบแล้วก็อุปมาที่ชัดเจนมากๆ เพื่อเป้าหมายคือคลายความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์นั่นเอง
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ดีมากครับ และเอ่อประเด็นสุดท้ายที่อาจจะชวนให้เรากลับไปคิดต่อนะครับ จากเรื่องนี้ก็คือ บางทีการได้ยินหรือการรับรู้สัจธรรม แม้จะเป็นเรื่องเดิมๆที่เราอาจจะเคยฟังมาแล้วหลายครั้งเนี่ย แต่การได้ฟังซ้ำในเวลาที่เหมาะสม หรือด้วยใจที่มันเปิดกว้างมากขึ้น บางทีมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จากแค่ความเข้าใจในระดับความคิดหรือระดับสัญญานะครับ ไปสู่การตระหนักรู้จากข้างในจริง ๆ หรือที่เรียกว่าปัญญา
เหมือนที่เกิดขึ้นกับเหล่าภิกษุณีนั่นเองนะคะ
ใช่เลยครับ เหมือนที่เกิดขึ้นกับเหล่าภิกษุณีในพระสูตรนี้เนี่ยแหละครับ เป็นเรื่องที่น่าคิดมากๆเลยครับ